นี่ไง ใช่ นี่ นาฬิกาสวยนะ มีเรือนโน้นอีก ทำไมนาฬิกามันไม่ตรงอ่ะ มันตรงปะเนี่ย
นอกจากความสวยงามของสถาปัตยกรรมแล้ว ไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งของ Queen Victoria Building ก็คือ นาฬิกาแขวนขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่ภายในอาคาร ซึ่งมีด้วยกันถึง สอง เรือน และแต่ละเรือนก็มีเรื่องที่น่าสนใจไม่แพ้กันค่ะ มาที่เรือนแรกที่เราอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือ The Royal Clock นั่นเองค่ะ นาฬิกาแขวนสุดหรูใน Queen Victoria Building ออกแบบให้คล้ายกับปราสาทในยุโรป เปิดตัวตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ไฮไลท์คือทุกๆชั่วโมงเนี่ยจะมีการแสดงหุ่นจำลองเชิงกล ที่เล่าเรื่องประวัติศาสตร์ของราชวงศ์อังกฤษ โดยเฉพาะเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับสมเด็จพระราชินีนาถวิกตอเรียค่ะ แต่ตอนที่พวกเราไปไม่เห็นอะไรแบบนั้นเลยค่ะ หรืออาจจะอยู่คนละฝั่งหรือว่าอาจจะไม่ได้ไปตรงเวลานั้นนะคะ เดินมาเรื่อยๆ ก็จะเจอกับเรือนที่สอง เรือนนี้มีชื่อว่า The Great Australian Clock ค่ะ นาฬิกาเชิงกลที่ใหญ่ที่สุดในออสเตรเลีย สูงกว่า สิบ เมตร แขวนอยู่กลางโถง Queen Victoria Building นาฬิกานี้จะเล่าเรื่องประวัติศาสตร์ออสเตรเลียกว่า สามสิบ ฉาก ทั้งมุมมองชาวยุโรปและชาวอบอริจิน พร้อมหุ่นจำลองกว่าร้อยตัวที่ขยับได้ รอบบนสุดยังมีกัปตันคุก หมุนตามเส้นทางการเดินเรือ เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่ห้ามพลาดค่ะ ทั้งสองเรือนนี้นะคะ เป็นไฮไลท์สำคัญของ Queen Victoria Building เลย นักท่องเที่ยวแทบทุกคนที่มาเนี่ย มักจะต้องหยุดยืนถ่ายรูปคู่กับนาฬิกาสุดอลังการสองเรือนนี้เสมอเลยค่ะ